สวัสดีนะคะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องคะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมให้ความนิยมชมชอบติดตามมาเล่ามาขยายตามสไตล์มาดามหน่อยล่ะค่ะพี่น้องคะอย่างวันนี้ก็เหมือนกันหยิบยกประเด็นกล่องดำกล่อง จี พี เอส ที่เป็นเรื่องฮือฮามาหลายเดือนที่แล้วกรณีฮือฮาที่ซีกออย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็วันนี้เองทนายโนบิท่านได้ออกมาบอกแล้วว่าคนที่ชื่อสุภัตราเอาเป็นว่ามาดามหน่อยก็ สายตรงกันแล้วกันค่ะพี่น้องขาเป็นผู้รู้รู้จริงด้วยค่ะพี่น้องขาก็ประกาศหาช่วยก็แล้วกันว่าคุณสุภัตราเรารู้มาดามหน่อยรู้โลกรู้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะคุณสุภัตราเรารู้ชื่อจริงคุณนามสกุลจริงคุณแล้วก็เบอร์โทรครบสมบูรณ์จำนวนกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวกรณีเบอร์โทรคุณค่ะพี่น้องขาอันนี้ก็คือมาดามหน่อยรู้จริงชื่อจริงแล้วก็นามสกุลจริงแล้วก็เบอร์โทรครบ สิบตัวอย่างที่ว่าแต่มันก็เพื่อมารยาทยังไม่สามารถที่บอกอ่าอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะพี่น้องขาเป็นว่าประกาศหาคุณที่คนที่ชื่อสุภัตราสุภัตรานี่ตามที่ขึ้นหัวข้อละค่ะพี่น้องขาอ่าอ่าสะกดคำว่าสุภัตราตามที่ขึ้นหัวข้อเลยและที่สำคัญก็คือกับการที่เราประกาศเนี่ยเราอยากอยากบอกว่าให้คุณออกมาชี้แจงเพราะเรารู้ชื่อที่อยู่อะไรยังไงของคุณแล้วอยากให้คุณออกมาชี้แจงว่าในกรณีที่ชื่อของคุณอยู่ในซิมนั้น เกิดจากอะไรเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับสี่กออย่างไรจุดประสงค์อะไรสิ่งที่อยากให้คุณออกมาเพราะว่ามันจะเป็นการที่ลบล้างบาปให้คนที่เขาถูกโยงก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นหมอปลาน้ำฟ้าไม่ว่าจะเป็นทีมงานไม่ว่าจะเป็นน้องตุ๊กติ๊กเองไม่ว่าจะเป็น ล่าสุดก็จะเป็นทนายโนบิเพราะว่ามันมีคนโด่งคนดังออกมา แม้กระทั่งเอาบัตรประชาชนออกมาเฉลยแวบๆให้เห็นแล้วไม่ก็เอาออกมาบอกว่ารู้แล้วรู้แล้วว่าคนเจ้าของซิมคือใครอะไรยังไงมันเป็นการราคาคุยหรือเปล่าคะเพราะว่าตอนนี้ทนายโนบิบอกว่ารู้แล้วแล้วก็รู้จริงทนายโนบิรู้มาดามหน่อยรู้โลกก็รู้ค่ะพี่น้องค่ะเอางี้แล้วกันมาดามหน่อยเดี๋ยวจะเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะรีบดูก่อนโดนลบอ่ะก็ขอเอ่อ ขออะไรนะขอขอก๊อปปี้คำที่สุดฮิตหน่อยกันแล้วกันรีบดูรีบอ่านรีบมาดูนะเดี๋ยวก่อนที่จะถูกลบกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะด้วยมารยาทด้วยมารยาทเอาเป็นว่ามาดามหน่อยพูดอย่างนี้กันแล้วกันชื่อของคุณก็คือคุณสุภัตรา นามสกุลเหรอคะนามสกุลก็สระเอออกมาข้างหน้า แล้วก็ ยอผู้หญิงตัวท้ายแล้วกันเป็นเป็นสองพยางค์กันแล้วกันค่ะพี่น้องคะคุณสุพัตราชื่อจริงที่ท่านทนายโนบิ เขียนมาบอกแล้วทำคลิปหรือไม่ประกาศบอกมาแล้วล่ะค่ะพี่น้องขาแต่นามสกุลยังไม่มีใครรู้แต่มาดามหน่อยรู้เอาเป็นว่าคุณสุพัตรานามสกุลคุณขึ้นด้วยสระเอ แล้วก็ลงท้ายด้วยยอผู้หญิงนะคะส่วนเบอร์โทรเหรอคะอ้าวรีบดูรีบดูก่อนที่จะถูกสั่งลบค่ะพี่น้องคะจริงๆแล้วไม่มันมันออกไม่ได้เพื่อมารยาทเราไม่สามารถที่จะออกมาสื่อสารได้เพราะว่าอยู่ในกระบวนการที่เขากำลัง เจ้าหน้าที่ ฝ่ายตำรวจฝ่ายข้อมูลอะไรพวกนี้เขากำลังทำงานอยู่ฝ่ายทนงทนายกำลังทำงานอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อมารยาทมาดามหน่อยรู้แต่ก็ไม่สามารถที่จะบอกร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเป็นว่าเบอร์โทรอย่างที่ทนายโนบิก็มีการแฉออกมาทางเพจของทนายโนบิแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งห้าสองสี่ แปดเก้าจุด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 เอาเป็นว่าเลขท้ายเลขเจ็ดก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเลขท้ายเป็นเลขเจ็ดก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเป็นชื่อของคุณสุพัตรานี่แหละแต่คราวนี้คราวนี้คราวนี้อย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะไอ้ที่มาดามหน่อยเอามาพูดนี่เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าต้องการที่จะให้คนที่ชื่อสุพัตราเนี่ยที่ก่อนก่อนหน้านั้นมีคนรู้มีคนรู้จริงบอกว่ารู้แล้วชื่อนี้ชื่อนี้จะเป็นคนที่ผมรองทรงอายุยี่สิบกว่าหรือไม่ก็อายุยังน้อยอนาคตไกลมีการศึกษานู่นนี่อะไรจะทนายหรือไม่ทนายอะไรยังไงซึ่งสังคมเขาก็เพ่งเล็งไปหาทนายโนบินั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ตอนนี้ทนายโนบิออกมาเผยแล้วว่าโอเคเขามีการเช็คมีการเอาข้อมูลจริงออกมาเฉลยแล้วเพียงแต่ว่าอยู่ในกระบวนการที่เขากำลังทำงานอยู่ก็เลยไม่สามารถที่จะออกแต่มาดามหน่อยได้สายตรงอย่างที่ว่าได้ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรครบสิบตัวค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็อยากเล่าสู่พี่น้องฟังแล้วก็คนที่ออกมาทำกระพือหืมก่อนหน้านั้นแตกไหมเงิบไหมเราก็อยากรู้เหมือนกันกับการที่คุณบอกว่าโอเคเป็นคนนั้นเป็นคนนี้เป็นคนนู้นรูปร่างลักษณะผมรองทรงเป็นผู้ชายนู่นนี่อะไรยังไงสุภัตรานี่ผู้ชายผู้หญิงจ๊ะเออออกมาแสดงตัวหน่อยเพราะว่าอะไรคะเรารู้ชื่อคุณแล้วก็คงจะมีอะไรยังไงเชิญคุณมาให้ปากคำอยู่นั่นแหละค่ะเพราะว่าทนายโนบิเขาเอาจริงไม่พูดมากไม่ไม่พูดมากเจ็บคอนะคะคุณสุภัตราเอาอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าคำว่าคุณเป็นเจ้าของซิมที่เขามีชื่อมีนามสกุลนามสกุลคุณก็สระเอขึ้นก่อนแล้วก็ลงท้ายด้วยตัวยอผู้หญิงนี่แหละค่ะพี่น้องขาแล้วก็เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง ห้าสองสี่ แปดเก้าจุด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 เอาเจ็ดมาใส่กันแล้วกันตอนท้ายค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คืออ่าอยากจะรอค่ะพี่น้องคะก็คงไวๆนี้แหละท่านทนายโนบิก็คงจะออกมาเปิดเผยว่าเป็นใครอะไรยังไงแต่เราเองอยากจะให้คุณมาแสดงตัวว่ากับการที่คุณมีชื่อในซิมนั้นเป็นเพราะอะไรยังไงเป็นเจ้าของกงเจ้าของเก่าหรือคุณเป็นใครคุณไม่ผิดหรอกค่ะถ้าคุณออกมาแต่ก็คือต้องการที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับคนที่เขา สังคมโยงเข้าไปแล้วไม่ว่าจะเป็นหมอปลาเองไม่ว่าจะเป็นทีมงานหมอปลาเอง ที่เป็นเครื่องดักฟังที่เป็นเครื่องจับผิดที่เป็นเครื่อง จี พี เอส เป็นกล่องดำที่เขาพูดถึงนี่แหละแล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นว่าโอเค มีผู้ใหญ่ผู้คนผู้ดังออกมาบอกว่า เป็นลักษณะแบบนี้อะไรยังไงสังคมก็ลงความเห็นไปว่าน่าจะเป็นทนายโนบิหรือเปล่าประมาณนั้นแหละค่ะมีการโชว์บัตรประชาชนด้วยซ้ำทนายโนบิเองก็บอกว่าอันนี้แหละที่โชว์ ทะเบียน บัตรประชาชนเนี่ยเป็นของทนายโนบิแน่นอนนั่นคือสิ่งที่ทนายโนบิยืนยันมาก่อนหน้านั้นตอนนี้เรื่องมันก็คือถูกเปิดเผยของจริงออกมาแล้วว่าชื่อสุภัตรานามสกุลสระเอแล้วก็ สองพยางค์กันแล้วกันค่ะพี่น้องคะสระเอขึ้นก่อนแล้วก็ตอนท้ายก็จะเป็นยอผู้หญิงกันแล้วกันส่วนเบอร์โทรก็อย่างที่บอกศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สี่ แปด เก้าจุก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  เจ็ดกันแล้วกันค่ะพี่น้องลงท้ายนะอันนี้คือมาดามหน่อยยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์รู้จริงไอ้คนที่บอกว่ามึงรู้ไม่จงมึงรู้ไม่จริงนั่นน่ะเออมาแข่งกันไหมว่ามาดามหน่อยเนี่ยไอ้อยู่เมืองสวีเดนนี่แหละเอ้ยทำไมมันรู้ดีกว่าคนกกอกจังรู้ดีนะจ๊ะเออไม่ต้องดราม่านะจ๊ะเพราะว่าฉันรู้ดีขณะเดียวกันก็คือต้องการที่จะประกาศหาคนสุภัตรานี่แหละออกมาชี้แจงออกมาหน่อยว่าคุณเป็นเจ้าของจริงแล้วก็เอาไปไว้ตรงนั้นอะไรยังไงจุดประสงค์เพื่ออะไรยังไงเราอยากเห็นคุณออกมาแสดงสปิริตเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็จะเป็นการแก้ข่าวให้คนที่เขาถูกสังคมลงทันไปแล้วว่าเป็นหมอปลาหรือเปล่าทีมงานหมอปลาหรือเปล่าแม้กระทั่งตุ๊กติ๊กเองหรือแม้กระทั่งล่าสุดจะเป็นทนายโนบินี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเราก็อยากจะให้คุณออกมานะกับการที่คุณชื่อสุภัตราตามที่ขึ้นหัวข้อสะกดแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะเป็นของ เอ ไอ เอส ค่ะพี่น้องค่ะเป็นเครือข่ายของ เอ ไอ เอส คนสุภัตรานี่แหละเราก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าคุณผิดคุณอะไรนะเพียงแต่ว่าเป็นชื่อของคุณในซิมแล้วก็ชื่อที่อยู่ของคุณเอ้ยชื่อนามสกุลของคุณแล้วก็เบอร์โทรนี้เป็นของคุณสุภัตราจริงฉะนั้นก็คือออกมาแสดงตนแสดงตัวให้พวกเรารู้หน่อยก็ดีเพราะว่าเราจะ ได้ไม่คลางแคลงใจเนาะพี่น้องเนาะในสิ่งที่โอ้เขาจะมีเหมือนกับว่า สังคมกระพือหึมว่าเป็นใครเป็นใครเป็นใครอย่างน้อยก็สามารถที่จะแก้ต่างให้เขาได้อย่างน้อยก็แสดงความบริสุทธิ์ให้เขาไม่ให้เป็นที่สังคมเขาลงทันลงประนามแล้วก็คนที่ออกมากระพือหึมว่าเป็นคนนั้นคนนี้คนนี้มันก็จะได้เป็นการหน้าแตกหรือไม่ก็เงิบไปตามๆกันไงครับพี่น้องค่ะโอเคอันนี้ก็คือมาดามหน่อยขออนุญาตหยิบยกมาเล่าเท่านี้ก่อนคงจะไวๆนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะคงจะท่านทนายโนบิเองคิดว่าคงจะออกมาเปิดเผยความจริงเพราะว่าอยู่ตอนนี้อยู่ในขบวนการที่เขาทำการเรื่องราวของ ระหว่างทนายกับมีการดำเนินอะไรยังไงของเขาอยู่เป็นภาษากฎหมายของเขาก็แล้วกันเรารู้แค่ว่าอะไรก็ตามที่มาดามหน่อยรู้รู้จริงโลกก็รู้ด้วยแต่มันก็ยังไม่ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเอาออกมาประกาศให้ทุกท่านทุกท่านได้ยินเหมือนกันได้รับรู้เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าประกาศหาคนที่ชื่อสุภัตรา นามสกุลก็มีสระเอขึ้นก่อนแล้วก็ยอผู้หญิงลงท้ายนะคะส่วนเบอร์โทรก็อย่างที่ทนายโนบิเขียนลงใน Facebook ของทนายโนบิแล้ว ในเพจของทนายโนบิแล้วค่ะพี่น้องขาก็อย่างที่บอก ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สี่ แปด เก้า จุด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 แล้วก็มาดามหน่อยเติมเลขเจ็ดให้กันแล้วกัน ว่าจะเป็นอะไรยังไงก็รอฟังท่านออกมาแล้วกันนะคะคุณสุภัตราก็ประกาศหาแล้วกันเพราะว่าหลายช่องหลายยูทูบเบอร์หลายช่องอะไรยังไงเขามีการประกาศหาเหมือนกันแต่แต่มาดามหน่อยรู้จริงรู้ชื่อนามสกุลจริงแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครบสมบูรณ์สิบตัวอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคอันนี้เรามาเล่าในเหตุการณ์ที่ ฉุกละหุกเอ่อเหตุเหตุด่วนเหตุไม่ร้ายเหตุด่วนกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรอดูอีกสักนิดนึงเดี๋ยวทนายโนบิก็คงจะออกมาแจ้งล่ะค่ะว่าเป็นอะไรยังไงชื่ออะไรเต็มๆอะไรยังไงเพราะว่าอยู่ในกระบวนการที่เขากำลัง อ้อนวอนอ่ะงั้นละกันอ้อนวอนออกมาให้แสดงตนแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะมีอะไรดีๆเราจะหยิบมาเล่าให้พวกท่านฟังแล้วก็เป็นข้อมูลจริงนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ